สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เนี่ยทางเจ้าภาพก็มาถึงแล้วนะคะ มาอะไรก็สวยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ โอ้โห ใครเนาะนี่ ขุดดินอยู่นี่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่
รีบเปิดปิดคลิปอย่างเร็วเลย ช่างใหญ่เลยช่าง เอ้ย
โอ
ไม่ลง้เลย ปิดยางเร็ว
ใหญ่แล้วบัดนี้
จ้า
น้องชาย
โอ้ดีใจดีใจ
อันนี้น้องสาว
น้องสาวใคร
โอ้
น้องสาวปูพอง
อ้าว
น้องสาวปู่พอง
น้องสาวปู่ผ่องทำไมหนุ่มแท
เปิดตัวน้อง้สาวปู่พองได้คอนเทนต์แล้ว
มาจากบ้านคอนะ
เปิดตัวน้องสาว
เอฟซี
ปู่พอง
โอ
อุ้ย
เป็นน้องสาวคนที่เท่าไหร่ครับ
้
คนที่ไรคะเนี่ย
คนคนที่เท่าใดเนาะบาทนี่เนาะ
ได้สักคนพี่น้องเรา
หลายคนอยู่เด้
อืมยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ
ค่ะ
ป้า
ค่ะพูนทางพูน
น้องสาวหลาบ่
บ้านเนี่ย
พูนทางพูนน้องชาย
ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
น้องสาวหลาผู้หนึ่ง
โอ้ยังหน้า
โอ
ยังแข็งแรง
้มาน้ำกันบ่ โอ้มาน้ำกันเนาะ
แมนเบิร์ดนั่นแหละ
โอ้จนดิ้นกันบ่ภาษา
แมนเบิร์ด
พี่น้องมาเจอกันจนตกใจกันบ่หลงกันบ่
อ้าวผู้ใดอันนางเด้
ไปดู น้องชายปู่ผ่องนะ
สวัสดีเพิ่นก่อน
ญาติพี่น้อง ของฝั่งลุงเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีแล้วว่าพ่ออยู่เหียนลูกเพื่อนได้เรื่องนี้
โอ
ไป
ธุรกิจ
โอ
โลก
ธุรกิ้จเพิ่นเหรอ
ยได้เจอญาติพี่น้องแล้ว
สวัสดี
โทรอะไรก็บ่มาหาจังเด็ด ท้อง
เจ็บท้องนอนอยู่ผู้เดียว
เนาะโน่นบักบิ๊กโทรไปถามบิ๊กอยู่ว่าพ่อมึงเจ็บแห้งอยู่ว่าหุ่มหุ่มอยู่
อืม
คำเจ็บแห้งแล้วโทรบอกอาแหม่มเด้อ แม่โทรแล้วโทรอีกมันบ่มา เมื่อยโอนเออ
น้องชายเบิร์ดบ่คะน้องชายปูเบิร์ดบ่หรือบ่
มันเจ็บท้อง
โอ้นี่นี่
น้องล่า
นี่ โอ้นี่เหมือนปู่เลยนี่
เหมือน
น้อง
น้องชายบอก
น้อง
คอยว่าคือนายช่างเด้นี่
ฮะ
คือนายช่าง
อ่ะ อ่ะของของลูกของลูก ของลูกของลูก
ฮะเอามีของแม่แล้วก็มีของลูกพ่อบอก
เขาฝากไว้แม่ เออ
อันนี้อันนี้เป็นน้องผู้อัน อัน
นี่ญาติ
ติดกับปูพองบ่
บอก
น้องชายน้องสาวปู่นะมาจากบ้าน
ผมเป็นน้องน้องที่ห้าผม
โอ้น้องที่ห้าอีก
น้องที่ห้า เปิดตัวน้องชายปู่ผ่องคนที่ห้านะคะ
มาเยี่ยมปู่ แวะเยี่ยมปู่เรียบร้อยแล้ว
โอ้หน้าเหมือนปู่เลย
เหมือนบอก
คนนั้นไหนไม่เหมือนไหม
คนนี้คนที่เท่าไหร่คะ
คนที่หก
คนที่หกอันนี้คนที่ห้า
อุ้ย
คล้าย
แอนแอนก็เป็นลูกคนที่หก
คนที่ห้า
คล้ายๆนะคะ
เฮ้ยรถรถรถ
คนที่หกคนที่หกไม่ค่อยเหมือน
นี่น้องสาว
ลุงพลดู
โอ้โห
อันนี้น้องสาวเป็นเครือญาติเลยวันนี้
จ้า
อุ้ยดีใจเนาะได้เห็นหน้าตัวจริงเลยอ่ะได้เห็นหน้าตัวจริงแล้วน่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรง ข่อยว่าข่อยยังบ่เว้าเด้อเมื่อกี้
ปูอันนี้เป็นพี่น้องปูผ่องทั้งหมดเลย
ภาษาเว้าแล้ว
อุดมสมบูรณ์
เว้าแล้วก็แม่นั่นดิ
พูดคนคน เป็นเป็นเอื้อยคนนี้นี่
อืมนี่เอามาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนี่นี่
จ้า จ้าลุงอ่ะช่างใหญ่บอกว่าเลี้ยงกาแฟ
นี่ นี่โอ
เลี้ยงกาแฟบอก
โอ
แนนค่ะ
้ยนั่งเป็นทีมแล้วพี่น้อง
ช่างใหญ่บอ้กว่าเลี้ยงกาแฟ
นี่ค่ะคนที่หกคนที่
ที่เจ็ด
คนที่เจ็ดคนที่
แปด
แปด
คนที่
ห้า
โอ้โหพี่น้องวันนี้เรา
วันที่ห้า
คนที่ห้าเหมือน
ได้เปิดตัว
ห้า
ช่างใหญ่แล้ว
แล้ว
ห้า หก
ฮะ
เจ็ด
หมดแล้ว
แปด โอ
สุดอึ้งเลยพี่น้อง
้
สุดอึ้งจริงๆพี่น้องวันนี้
มาแต่บ้าน
โอ้นำทีมโดยน้องแหม่มฮะน้องแหม่ม
อืม
ดีใจมากเลยดีใจมากดีใจมากเลยวันนี้
มากราบไหว้ คึกคักเลยเนาะ
กินก็ได้ ไหว้ ก่อนก็ได้
จุดธูปขึ้นไปไหว้ทั้งเทิงก็ได้จ้ะ
อืม
ไหว้นี่ก็ได้ไหว้เทิงก็ได้
คอยเห็นมันมาเข้าห้องน้ำ
เพิ่นก็มาขอพร อันนี้มาขอพรให้ปู่ปู่ปู่ให้ปู่ผ่องเหรอคะ โอ้มาไหว้ปู่ขอพรเนาะจ้ะ
แบบว่ามามามาเยี่ยมปู่พองอ๋อ
แล้วก็มาเยี่ยม มาเยี่ยมแล้วก็แวะเวียนมาเยี่ยมลุงลุงลุง
ปู่คือสิยิ้มหน้าบานเนาะพี่น้องมาเบิดสุขู่สุคนแบบนี้นะ
เอ่อลุงป้าด้วยเนาะ อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
พี่น้องมาเบิดสุขู่สุคนแบบนี้ปู่พองคือสิดีใจแต่กำลังใจดี
โอ้ดีใจมาก
แต่แต่แต่ท่านนี้เนี่ยเหมือนเหมือน
ผมเจอบ่อยๆอยู่ผมไปเจอบ่อยๆ
มอง
ไม่ไม่เหมือนแต่ทรงผมบ่
เนาะ ไม่เหมือนปู่พง
ผมเจอบ่อยๆอยู่
เออแต่
เจออยู่
อืม
แต่ว่าแกสูง
ตอนขึ้นศาลผมก็เจอ
โอ
เออค่ะค่ะ
้โห
ว่าเหมือนปู่ยังไงเราว่าเหมือนได้ช่างใหญ่เนี่ย
เออเหมือนมากเลยอ่ะ
มาไงข้างบนนะคะข้างบนก็ไหว้กันเต็มอยู่เลยนะคะ
ทำจบแล้วบ่นะ
เพิ่นท่องเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วสามจบแล้วนะโมก็สามจบแล้วค่ะ
จ้า อธิษฐาน ขอพรเพิ่น มักส้มก็เอาใส่กระเป๋านะ
ไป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 
มาจากนครพนม
มาจากนครพนมเนาะ บ่มีผ่าน
นี่ได้ผ่านเขาก็ว่าบ่มีมือจับเนาะ แมนภาษาก็ได้แล้ว
เอออธิษฐานเอานะ
น้องแหม่มโทรหาก็เมื่อเช้า
จาก
ก็พอดีนะคะ
คุณยาคุณแม่ก็แข็งแรงอยู่เนาะ
ค่ะยังแข็งแรงอยู่ค่ะ
<laughs> คุณแม่แกเข้าวัดทำบุญทุกวันเด้
ค่ะ โอ้ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ ที่ตีลุงห่องเนี่ยแกเสียแล้วคน
อ๋ออันนี้คนที่
คนที่สามค่ะคนที่สามนี่คนที่สามค่ะ
คนที่สาม โอ้ย ยังแข็งแรงอยู่เลย
คนที่ห้า
ท้ายแล้วเพิ่นท้ายแล้ว
แต่จะได้สีจันทร์
เออนี่แหละค่ะคนสมัยโบราณเนาะคนสมัยโบราณ ก็จะมีอ่าพี่น้องเยอะ รวมพลเครือญาติของปู่ผ่องนะคะ มากันหมดเลยนะคะ มากันหมดเลย
ได้กี่นาที ไม่ถ่าย
เพราะว่า เพราะว่ามาหมดทุกคนเลยนะคะเนาะ พี่น้องมีเยอะมากนะคะ เพราะว่า คนสมัยก่อนนั้นก็จะมี อ่ามีพี่น้องเยอะนะคะ ญาติเยอะนะคะ สาธุ สาธุ ลูกหลานมานะคะ มากราบไหว้ขอพร โอ้ดังขนาดเลย
มือเปีย นี่มือผู้มีเงินกันนึงก็ยังเนื้อ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี หนาวไหม หนาวบ่ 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 หนาวบ่หนาวบ่ โอ้ยดีนะที่ได้ใส่เสื้ออุ่นๆ สวยนะเจ้าน่ะ สวยบ่ ใส่เสื้อสีชมพูแล้วสวยเลย